สนับสนุนโดย หนังสือพระเครื่องท่านเจ้าคุณนอ ร้านสักตลิ่งชัน พันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสาม
สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับรายการนะครับจัดอันดับพระเครื่องนะครับ ก็รายการนี้นะครับก็เป็นการที่ผมและทีมงานนะครับนำเรื่องราวเกี่ยวกับเกจิเกี่ยวกับเหรียญนะครับคณาจารย์รุ่นต่างๆ ในจังหวัดนั้นๆนะครับ คลิปนี้ห่างหายกันไปเกือบสามเดือนเลยนะ ก็ผมเองนะครับไม่มีเวลามาอัดคลิปนะครับ ก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะฮะก็ตอนนี้เราจัดให้แล้วเพราะช่วงนี้หลายๆท่านหยุดนะครับ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยมีคลิปดูนะครับแต่ก่อนจะไปดูคลิปกันนะครับ ก็ต้องฝากอีกหนึ่งเรื่องนะครับเขาบอก stay home ดีกว่านะครับ ก็คืออยากให้ทุกคนอยู่บ้านนะครับ อย่าเพิ่งออกไปไหนกันนะครับ ก็เพื่อนๆอยากกลับภูมิลำเนาก็รอนิดนึงนะครับ เพราะตอนนี้เราก็ไม่รู้นะครับ ผมเองก็ไม่รู้ว่าผมเป็นหรือเปล่า ไม่มีใครรู้ตอนนี้ต้องบอกว่าแพนิควิตกกังวลอะไรไปหมดเลยนะครับ ก็อยากให้ทุกๆคนดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะครับ นอนหลับให้เพียงพอกินอาหารดีๆนะครับ แล้วก็ใครสูบบุหรี่ก็งดสูบนิดนึงนะครับ แล้วก็ช่วงนี้การพบปะผู้คนก็น่าจะลดลงกันแล้ว ส่วนเรื่องการกักตุนอาหารเนี่ยผมว่าจริงๆไม่จำเป็นนะครับ ผมมองว่ายังไม่จำเป็น เพราะจริงๆแล้วเรายังซื้อหากันได้ทุกวันนะครับ ก็ช่วยๆกัน เราคนไทยด้วยกันช่วยๆกันอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องสู้ไปด้วยกัน เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ กับโควิด สิบเก้า นะหรือโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ก็วันนี้นะครับเรากลับมาที่คลิปของเรากันดีกว่านะครับ ก็วันนี้ไปอยู่กันที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ใกล้ๆกรุงเทพนี่เองนะครับ ก็ การจัดอันดับคลิปนี้นะครับไปอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ก่อนไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมอยากให้ถึง สองแสน ภายในครึ่งปีนี้นะครับช่วงนี้ผมว่าเพื่อนๆไม่ได้ทำอะไรดูคลิปของเราเพื่อเพิ่มความรู้กันได้นะครับองค์แรกของวันนี้นะครับเป็นรูปหล่อหลวงปู่ศรีนะครับรุ่นแรกจัดสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับที่วัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับโดยลักษณะของพระเครื่องหรือเครื่องรางชนิดนี้นะครับจะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อนะครับหล่อแบบโบราณนะครับเนื้อหาที่จัดสร้างนะครับเท่าที่เจอเนี่ยก็จะเป็นเนื้อนวะนะครับและเนื้อทองแดงรมดำรวมกัน หนึ่งพัน องค์นะครับประวัตินะครับหลวงปู่ศรีฉันทสิรินะครับท่านเป็นชาวเมืองสุรินทร์โดยกำเนิดนะครับเมื่ออายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับท่านถูกเกณฑ์ทหารเข้ารับราชการนะครับและเมื่อปลดประจำการนะครับท่านก็ยึดอาชีพค้าวัวค้าควายและเป็นนายพรานนะครับอยู่แถวๆเขตช่องแคซึ่งแต่เดิมนะครับมีสภาพเป็นป่าดงดิบนะครับหลังจากนั้นนะครับท่านรู้สึกเบื่อหน่ายนะครับทั้งโลกนะครับไม่รู้จะยังไงนะครับจึงได้เข้าอุปสมบทในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ดนะครับโดยมีพระครูธรรมขันธ์สุนทรนะครับเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับเมื่อบวชได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับท่านจึงได้ย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่ถ้ำเขาเสียบนะครับอำเภอตาคีเพราะก่อนหน้านั้นนะครับก่อนหน้าที่ท่านจะบรรพชาเนี่ยท่านก็เคยอยู่ในเขตนี้มาก่อนก็เชี่ยวชาญเส้นทางเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็รู้จักคนในพื้นที่นะครับและในปีพศ สองพั พันห้าร้อยสิบสอง นะครับพระครูนิวัฒน์ปริยติคุณนะครับพร้อมด้วยชาวบ้านได้พากันไปนิมนต์หลวงปู่ให้มาอยู่ประจำที่วัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับโดยในระยะแรกนะครับที่หลวงปู่มาอยู่ที่วัดนะครับท่านก็จำพรรษาที่กุฏิไม้หลังเล็กๆหน้าปากทางขึ้นถ้ำนะครับ โดยนะครับท่านได้มรณภาพลงในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับตรงกับรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับรวมสิริอายุได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดปี บวชมาได้แปดสิบเก้าพรรษานะครับอ่าองค์ต่อมานะครับเป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแขนะครับจัดสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับเป็นพิมพ์นิ้วกระดกนะครับลักษณะของพระเครื่องนะครับก็อย่างที่บอกไปเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อนั่งเต็มองค์นะครับเนื้อที่พบเจอนะครับก็จะเป็นเนื้อทองเหลืองเนื้อทองเหลืองชุบทองนะครับโดยประมาณจำนวนหกร้อยองค์นะครับเรามาที่ประวัติโดยสังเขปของหลวงพ่อพรหมกันบ้างนะครับหลวงพ่อพรหมถาวโรนะครับถือกำเนิดขึ้นเมื่อวันพฤหัสบดีขึ้นห้าค่ำเดือนห้าปีมะแม่นะครับตรงกับวันที่สิบสองเมษายนปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยยี่สิบหกนะครับณตำบลบ้านแพรกนะครับอำเภอมหาราชจังหวัดอยุธยานะครับหลวงพ่อพรหมนะครับในขณะวัยเยาว์เนี่ยได้ศึกษาอ่านเขียนกับพระในวัดใกล้บ้านนะครับได้ศึกษาอักขระขอมควบคู่กับภาษาไทยตั้งแต่ก่อนอุปสมบทนะครับเมื่อครั้นครบอายุบวชนะครับท่านก็ได้อุปสมบทที่วัดเขียนลายนะครับที่บ้านแพรกจังหวัดอยุธยานะครับเมื่อวันที่สิบห้ามีนาคมปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดและได้รับฉายาถาวโรนะครับโดยมีหลวงพ่อถมวัดเขียนลายเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับโดยหลวงพ่อพรหมนะครับท่านจะเดินธุดงค์ทั้งเส้นทางใกล้ไกลโดยหลวงพ่อเคยเดินธุดงค์ไปถึงประเทศพม่านะครับคือไปที่เมืองย่างกุ้งนะครับและได้มีโอกาสกราบนมัสการพระเจดีย์ชเวดากองนะครับและยังได้เดินผ่านทางด่านเจดีย์สามองค์ผ่านเทือกเขาน้อยใหญ่และธุดงค์ไปยังประเทศพม่าเป็นเวลานานนะครับจึงเดินทางกลับประเทศไทยทางด่านแม่ละเมาะนะครับจังหวัดตาก และเดินไปเรื่อยๆจนถึงเขาช่องแคจังหวัดนครสวรรค์เกิดฝนตกหนักนะครับหลวงพ่อพรหมได้หลบเข้าไปอยู่ในถ้ำซึ่งเป็นถ้ำเล็กๆนะครับซึ่งประจวบเหมาะนะครับกับที่หลวงพ่อพรหมเห็นว่าสถานที่นี้นะครับเป็นที่วิเวกเหมาะแก่การบำเพ็ญธรรมนะครับจึงเริ่มปลูกต้นไม้แห่งศรัทธาลงณที่แห่งนี้นะครับขณะที่หลวงพ่อพรหมจำศีลปฏิบัติธรรมอยู่นั้นนะครับที่วัดช่องแคนะครับมีพระภิกษุจำพรรษาอยู่แล้วสองรูปและภายในวัดก็ยังไม่มีเสนาสนะใดๆนะครับเป็นบริเวณรกร้างอยู่เลยนะครับต้องบอกว่าชาวบ้านในสมัยนั้นนะครับเห็นนะครับและศรัทธาในตัวหลวงพ่อพรหมนะครับจึงได้นิมนต์หลวงพ่อพรหมมาจำพรรษาข้างล่างในวัดช่องแคในปัจจุบันนะครับหลวงพ่อพรหมจึงได้เป็นเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดช่องแคโดยมีชาวบ้านได้ร่วมกันบริจาคที่ดินเพิ่มขึ้นนะครับหลวงพ่อพรหมก็ได้เริ่มสร้างวัดจากวัดที่รกร้างไม่มีเสนาสนะใดๆซึ่งส่วนหนึ่งของทรัพย์สินมาจากการขายสมบัติส่วนตัวและมรดกของหลวงพ่อพรหมเองนะฮะต่อมานะครับทางวัดจะสร้างโบสถ์ซึ่งต้องใช้ทุนทรัพย์สูงคณะกรรมการวัดนะครับจึงขออนุญาตสร้างวัตถุมงคล และนี่คือจุดเริ่มต้นของเหรียญรุ่นนี้นะครับหลวงพ่อพรหมนะครับชอบระฆังนะครับ การสร้างวัตถุมงคลของหลวงพ่อพรหมจึงมีรูประฆังและกลายเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของหลวงพ่อพรหมตั้งแต่นั้นมาเลยนะครับโดยหลวงพ่อพรหมนะครับท่านไม่เคยย้ายไปอยู่วัดใดเลยตลอดระยะเวลาห้าสิบแปดปีโดยที่หลวงพ่อได้ลาออกจากเจ้าอาวาสเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับรวมเวลาที่เป็นเจ้าอาวาสวัดช่องแคนานถึงห้าสิบสี่ปีและภายหลังนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับก็ต้องทราบกันดีอยู่แล้วนะครับหลวงพ่อพรหมก็ได้มรณภาพลงนะครับในวันที่สามสิบมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดอย่างที่กล่าวไปนะครับโดยได้มรณภาพลงในเวลา สิบสามนาฬิกาตรงนะครับที่โรงพยาบาลบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีสิริอายุได้เก้าสิบปีเจ็ดสิบเอ็ดพรรษานะครับโดยหลังจากที่หลวงพ่อพรหมมรณภาพลงแล้วนะครับคณะกรรมการวัดนะครับก็ได้บรรจุศพของท่านไว้ในโลงแก้วนะครับอยู่บนศาลาการประเรียน โดยศพของท่านนะครับไม่เน่าไม่เปื่อยมดไรมอดและแมลงต่างๆไม่มารบกวนทำลายชิ้นส่วนใดๆเลยนะครับและนี่นะครับคือประวัติของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคและเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับต่อมานะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะครับเนื้อหามวลสารที่จัดสร้างนะครับก็จะเป็นเนื้อนวโลหะนะครับจำนวน สองพัน องค์ด้วยกันนะครับต้องบอกนะครับว่าวัดจันเสนเนี่ยตั้งอยู่ตำบลจันเสนและตั้งอยู่ในบริเวณเมืองโบราณจันเสนด้วยนะครับซึ่งเป็นเมืองในสมัยทวาราวดีนะครับโดยประวัติของหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะครับหรือพระครูนิสัยจริยคุณนะครับเจ้าอาวาสวัดจันเสนนะครับอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับและท่านยังเป็นเจ้าคณะอำเภอตาคลีซึ่งท่านเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนนะครับท่านเป็นพระเกจิชื่อดังนะครับแห่งเมืองนครสวรรค์นะครับท่านมีนามเดิมว่าวิสุทธิ์แป้นโตนะครับเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ณ บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์สาม หมู่ เจ็ด นะครับที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับในช่วงวัยเยาว์นะครับท่านเนี่ยสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนวัดหัวเขาที่จังหวัดนครสวรรค์ก่อนจะลามาช่วยครอบครัวประกอบอาชีพจนอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะครับก็ได้เข้าอุปสมบทนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับณพระอุโบสถวัดหัวเขาที่จังหวัดนครสวรรค์โดยมีพระธรรมไตรโลกนาถหรือหลวงปู่ยอดนะครับวัดเขาแก้วเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับหลวงพ่อโอดนะครับได้ศึกษาพุทธาคมจากพระเกจิชื่อดังหลายรูปเลยนะครับอาทิเช่นหลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับหลวงพ่อเชนวัดสิงห์เป็นต้นนะครับและในช่วงปีพศ สองพันห้าร้อย นะครับท่านมักไปเยี่ยมเยียนหลวงพ่อพรหมเป็นประจำพระอาจารย์อีกรูปหนึ่งคือหลวงพ่อเชนวัดสิงห์ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับท่านก็ไปเรียนกับหลวงพ่อเชนที่วัดสิงห์บุรีเป็นการเรียนด้านธรรมตะกรุดเป็นตะกรุดด้านวิปัสสนากรรมฐานนะครับโดยหลวงพ่อโอดนั้นนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการปฏิบัติมากนะครับท่านศึกษาจากหลวงพ่อรุ่งต่อมาท่านได้ไปศึกษาที่สำนักวิปัสสนาวัดมหาธาตุที่กรุงเทพนะครับระหว่างปีพศ สองพันห้าร้อย เป็นต้นมา ท่านก็ได้เปิดสอนวิปัสสนากรรมฐานที่วัดจันเสนด้วยนะครับโดยท่านเนี่ยเป็นผู้สอนเองเลยโดยท่านนะครับก็จะให้คำแนะนำโดยที่ไม่เลือกปฏิบัติไม่เลือกชั้นวรรณะนะครับปฏิบัติทุกคนเท่าเทียมกันหมดนะครับและท้ายที่สุดนะครับด้วยสังขารที่ไม่เที่ยงนะครับหลวงพ่อโอดวัดจันเสนก็มรณภาพอย่างสงบลงนะครับเมื่อวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สิริอายุได้เจ็ดสิบสองปีห้าสิบพรรษานะครับและนี่ก็คือ เหรียญหลวงพ่อโอดวัดจันเสนและประวัติโดยคร่าวๆนะครับต่อมานะครับเหรียญกงจักรพระอธิการจ้อยนะครับวัดศรีอุทุมพรนะครับรุ่นแรกเป็นพิมพ์สี่จุดนะครับจัดสร้างขึ้นในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับเป็นเหรียญรูปกงจักรนะครับหลวงพ่อครึ่งองค์ เนื้อที่พบเจอนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับโดยประวัติของท่านนะครับหลวงพ่อจ้อยจันทสุวรรณโนนะครับท่านเกิดวันที่แปดเมษายนปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบหกนะครับท่านเนี่ยคือเทพเจ้าหรือพระเกจิแห่งเมืองปากน้ำโพนะครับอดีตเจ้าวาดวัดศรีอุทุมพรเป็นพระผู้เปี่ยมล้นด้วยเมตตากรุณาอีกทั้งยังเป็นพระนักพัฒนาที่ชาวจังหวัดนครสวรรค์และเขตติดต่อให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างสูงนะครับโดยหลวงพ่อจ้อยนะครับเมื่อมีอายุครบบวชนะครับก็ได้เข้าอุปสมบทเมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคมนะครับปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองนะครับที่วัดดอนหวายจังหวัดอุทัยธานีนะครับโดยมีพระประหลัดตุ้ยเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับโดยฉายาของท่านนะครับจันทสุวรรณโนนะครับซึ่งแปลว่าผู้มีผิวพรรณงามดั่งพระจันทร์นะครับในขณะที่หลวงพ่อได้ไปตั้งต้นเดินธุดงค์ที่ภาคเหนือลงมาตั้งแต่จังหวัดเชียงใหม่นะครับลงมาถึงจังหวัดนครปฐมเลยนะครับได้มีการศึกษาได้มีโอกาสศึกษาวิชาคมต่างๆนะครับกับพระอาจารย์หลายรูปเลยนะครับเช่นหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับก็ได้ทำการเรียนวิชาตะกรุดโทนนะครับผ้าประเจียดการทำน้ำมนต์เกี่ยวกับยันมหาอำนาจนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ท่านก็ได้ไปเรียนกับหลวงพ่อฉาบวัดคลองจันทร์นะครับซึ่งเป็นการเรียนวิชาเขียนลบผงอิทธิเจนะครับปัทมังพุทธคุณและมหาราชนะครับต่อจากนั้นยังได้ไปเรียนกับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับที่จังหวัดนครปฐมได้แลกเปลี่ยนวิชาความรู้ต่างๆแก่กันโดยหลวงพ่อได้เรียนวิชาพระคาถานะร้อยแปดนะครับหัวใจธาตุทั้งสี่นะครับและหัวใจพระคาถาต่างๆนะครับและหลวงพ่อยังได้มีโอกาสนะครับเดินทางไปศึกษาวิชากับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ได้ทำการศึกษาวิชามีดหมอเทพสัตราวุธนะครับท่านก็ยังได้ไปศึกษากับหลวงพ่ออินวัดเกาะหงส์ด้วยนะครับที่จังหวัดนครสวรรค์อันนี้ท่านได้ศึกษาวิชาเป็นการหุงน้ำมันและวิชาการประสานกระดูกต่างๆนะครับตลอดจนกระทั่งได้ไปศึกษาภาษาขอมนะครับหรือตัวธรรมกับอาจารย์คำพาทางภาคอีสานอีกด้วยนะครับซึ่งภายหลังนะครับตำราหรือวิชานี้หลวงพ่อจ้อยได้มอบตำราและถ่ายทอดการทำน้ำมนต์ให้กับพระครูนิทัศน์ประชานุกูลรองเจ้าอาวาสไปเก็บดูแลรักษาไว้นะครับและท้ายที่สุดนะครับก็ด้วยสังขารที่ไม่เที่ยงนะครับท่านก็ได้มรณภาพลงอย่างสงบนะครับในวันที่สิบหกเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วนี้เองนะครับต่อมานะครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับก็คือหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพ ที่ผมจะพูดถึงอาจจะไม่ใช่เหรียญท่านนะครับแต่จะเป็นมีดท่านนะครับเพราะท่านเนี่ยก็เชี่ยวชาญเกี่ยวกับศาสตราวุธอยู่แล้วนะครับประวัติหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมพุทธสโรนะครับหรือพระครูนิวาสธรรมขันธ์นะครับอดีตเจ้าวาดวัดหนองโพท่านเนี่ยเกิดเมื่อวันที่หกกุมภาพันธ์นะครับปีพศสองพันสี่ร้อยสามนะครับตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับโดยท่านเนี่ยได้อุปสมบทณพัทธสีมาวัดเขาแก้วที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบสามนะครับ โดยมีหลวงพ่อแก้ววัดอินทารามหรือวัดในเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับโดยมีนามฉายาว่าพุทธสโรนะครับภายหลังอุปสมบทนะครับท่านก็ได้ศึกษาเล่าเรียนวิชาอาคมกับหลวงตาชมวัดหนองโพและจากนั้นนะครับท่านก็ได้ศึกษาพระปริยัติธรรมและวิชาอาคมกับนายพันชูพันธ์ซึ่งนายพันชูพันธ์เนี่ยเป็นผู้ทรงวิทยาคุณของบ้านหนองโพนะครับและจากนั้นนะครับท่านยังได้ศึกษาพระธรรมวินัยและวิชาอาคมกับพระเกจิอาจารย์อื่นๆอีกมากมายนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับท่านได้สร้างเครื่องรางของขลังมากมายเป็นที่เลื่องชื่อมีประสบการณ์ความศักดิ์สิทธิ์ปรากฏอยู่มากมายนะครับเช่นนางกวักราชสิงห์ตะกรุดผ้ายันรอยเท้ามีดหมอแหวนนะครับโดยเขาว่ากันว่านะครับมีดหมอหลวงพ่อเดิมเนี่ยมีพุทธคุณเด่นด้านป้องกันคุณไสยหมดห่วงจากวิชาคมสายดำนะครับสามารถป้องกันตัวเองจากศัตรูสามารถขับภูตผีปีศาจที่เข้าสิงได้นะครับสามารถนำมาอาราธนาแล้วนำมาทำเป็นน้ำมนต์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์เพื่อแก้คุณไสยได้นะครับโดยหลวงพ่อเดิมนะครับท่านถึงแก่การมรณภาพลงนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่นะครับในแผ่นดินของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับสิริอายุรวมได้เก้าสิบเอ็ดปีนะครับเจ็ดสิบเอ็ดพรรษานะครับต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับปีสามห้านี่เองนะฮะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนต้องบอกเลยว่าเหรียญท่านเพิ่งออกมาใหม่ก็มีนะครับเหรียญหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนปีสามห้านะครับเป็นเหรียญรูปทรงไข่หลวงพ่อนั่งเต็มองค์นะครับเนื้อที่พบเจอส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับโดยประวัติเรื่องราวนะครับของหลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะครับนำมาเรียนให้ทราบกันนะฮะต้องบอกอย่างนี้ครับว่าหลวงปู่พัดเนี่ยเป็นหลานหลวงพ่อหมึกวัดสระทะเลนะครับและเป็นเหลนของหลวงพ่อเทศวัดสละทะเลนะครับถ้าเราย้อนกลับไปนะครับจากคำทำนายของหลวงพ่อเทศซึ่งหลวงพ่อพัดเนี่ยจะเป็นเหลนของท่านนะครับก่อนที่หลวงพ่อเทศจะมรณภาพลงนะครับหลวงพ่อเทศเนี่ยได้สั่งเสียให้หลวงพ่อเดิมหลวงพ่ออินและหลวงพ่อหมึกนะครับสามพระเกจิอาจารย์มีชื่อนะครับโดยหลวงปู่เทศได้กล่าวไว้ว่านะครับในปีจอถัดไปจะมีลูกหลานของท่านมาเพื่อรับใช้พระพุทธศาสนานะครับไปจนตลอดอายุขัยนะครับลูกหลานคนนี้จะมาสืบทอดกรรมฐานและพุทธาคมที่ท่านได้ถ่ายทอดเอาไว้ขอให้ลูกศิษย์ทุกท่านช่วยกันอบรมสั่งสอนถ่ายทอดวิชากรรมฐานและพุทธคมให้ด้วยนะครับเมื่อลูกศิษย์ทั้งหลายได้ฟังก็ตั้งตารอคอยนะครับว่าจะมีเด็กคนไหนในตระกูลของหลวงพ่อเทศเกิดขึ้นตามที่หลวงพ่อเทศได้ทำนายไว้บ้างนะครับการต่อมานะครับเด็กชายพัดนะครับได้ถือกำเนิดขึ้นในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพัน สี่ร้อยหกสิบห้า นะครับโดยเป็นครอบครัวฝั่งหลานของหลวงพ่อเทศนะครับที่ชื่อนายพุทธก้อนจันเทศและนางแก้วซึ่งหลวงพ่อพัดเนี่ยได้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับโดยหลวงพ่อพัดนะครับได้ไปประจำการเป็นทหารนะครับในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้านะครับและหลังจากปลดประจำการแล้วนะครับนายพัดเนี่ยได้ขออนุญาตพ่อแม่นะครับว่าอยากจะบวชนะครับพ่อแม่ก็เห็นดีด้วยจึงให้การอุปสมบทณวัดสระทะเลนะครับซึ่งเป็นวัดของปู่ของทวดนะฮะโดยมีพระธรรมไตรโลกนาถนะครับหรือหลวงพ่อยอดเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเทศด้วยนะครับเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วเป็นพระกรรมวาจานะครับหลังจากนั้นนะครับหลวงพ่อเดิมเนี่ยได้สร้างเสนาสนะให้วัดอินทารามเสร็จท่านก็กลับไปยังวัดหนองโพได้ไม่นานหลวงพ่อเดิมก็ถึงแก่การมรณภาพซึ่งต้องบอกว่านะครับก่อนที่หลวงพ่อเดิมจะมรณภาพลงเนี่ยหลวงพ่อพัดเนี่ยก็ได้ร่ำเรียนวิชาอาคมจากหลวงพ่อเดิมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและหลังจากที่หลวงพ่อเดิมมรณภาพลงนะครับหลวงพ่อพัดเนี่ยก็ได้ย้ายมาพัฒนาวัดพานทหารนะครับหรือวัดห้วยด้วนเนี่ยตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสามเป็นต้นมานะครับจากนั้นเนี่ยท่านก็ไม่เคยนะครับย้ายไปวัดไหนเลยนะครับจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยท่านก็ยังมีสภาพร่างกายสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับเป็นร่มโพล่มไทรให้กับชาวหนองบัวและชาวบ้านใกล้เคียงตลอดมานะครับและเหรียญสุดท้ายของคลิปนี้นะครับก็คือเหรียญเสมาหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับรุ่นแรกในปีพศสองพันห้าร้อยแปดนะครับเป็นเหรียญทรงเสมาหลวงพ่อครึ่งองค์นะครับเนื้อที่พบเจอส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นเนื้อทองแดงเนื้อทองแดงกะไหลทองนะครับโดยประวัติของหลวงพ่อกันนะครับพระครูนิสิตคุณากรนะครับหรือหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับท่านเกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบสี่นะครับและเมื่ออายุครบบวชในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ยี่สิบปีพอดีนะครับท่านก็ได้อุปสมบทโดยมีหลวงพ่อขำวัดเขาแก้วเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับหลวงพ่อกันเนี่ยท่านเป็นศิษย์เอกยุคแรกๆของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับซึ่งได้รับการถ่ายทอดพุทธาคมตลอดจนสรรพศาสตร์ต่างๆนะครับมาอย่างเข้มขัง หลวงพ่อกันเนี่ยมรณภาพลงนะครับเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสาม มีอายุ เจ็ดสิบเก้า ปีนะครับ ห้าสิบเก้า พรรษานะครับวันนี้นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับเจ็ดอันดับนะครับพระเกจิพระเครื่องนะครับเด่นดังของจังหวัดนครสวรรค์นะครับใครชอบคลิปแบบนี้นะครับดูกันช่วงกันหยุดยาวแบบนี้ช่วงประกาศโควิดแบบนี้นะครับก็ดูคลิปของเราได้ทุกวันนะครับก็ฝากเพื่อนทุกท่านด้วยนะครับกับช่องพระเครื่องสามมิติทั้งทาง YouTube และ Facebook นะครับใครจะติดต่อโฆษณาก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่อีเมลของเรานะครับ world amulet สาม d at gmail dot com นะครับหรือติดต่อผ่าน Facebook มาก็ได้นะครับเรายินดีประชาสัมพันธ์ให้ทุกอย่างนะฮะก็วันนี้นะครับผมมินสามมิติและทีมงานพระเครื่องสามมิติทุกคนนะครับต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีนะครับ